1 ปีนี้เป็น journey ที่บางคนก็บอกว่าสั้นมากๆเลยนะคะ แต่บางคนก็บอกว่าผ่านอะไรกันมาเยอะมากๆเลยเหมือนกันเนาะในฐานะคนที่ run community แล้วก็ได้มีโอกาสได้มาเจอทุกคนอะไรประมาณเรา อยากจะถือโอกาสนี้เนาะกล่าวขอบคุณแล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้พูดอะไรบางอย่างแล้วกันก็ทุกคนจะได้รู้จัก core team คนอื่นๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำเลยเนี่ยก็คืออยากให้ PM Corner เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำให้ทุกคนเติบโตไปด้วยกันนะคะ เราเข้าใจแล้วว่า PM เนี่ยมันไม่ใช่งาน role ที่ง่าย อยากรู้เหมือนกันว่าPM ที่บริษัทอื่นอะเขาทำงานยังไง หรือว่ามี best practice อะไรที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ได้บ้าง เราก็เลยอยากที่จะสร้างพื้นที่เนี่ยเป็น space ที่ทำให้ทุกคนอ่ะได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ
วันนี้มีหน้าใหม่หลาย ๆ คนเลย แล้วก็เจอหลาย ๆ คนที่แบบ เพิ่งเคยเข้ามาใน commu หรือเพิ่งจอย Discord ไปเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็รู้สึกดีใจที่มาเจอกัน แล้วก็ Welcome to the community ค่ะ ก็หวังว่าเราจะได้ทำอะไรร่วมกันในอนาคตอีกเรื่อย ๆ จริง ๆ เรามีโปรเจกต์เยอะแยะมากมาย เดินเข้ามาคุยได้เลยค่ะกับ core team ทุกคน ทุกคน welcome มาก ๆ อยากให้ทุก เป็นที่ของทุกคน ทุกคนรู้สึก belong แล้วแบบถ้าเรามีปัญหาเรื่องงาน หรือเรื่องใด ๆ ก็ตามเราสามารถเข้ามาที่นี่เราก็พูดคุยกันได้
คือถ้าย้อนไปปีที่แล้วของแบบช่วงเวลาเดียวกันประมาณเดือน8ที่เราจะมีอะไรนะ meet up เล็กๆครั้งแรกอะเราก็เหมือนว่าแบบให้เขียนในกระดาษ รู้สึกจะมีคนเขียนกันเยอะว่าแบบเราอยากจะสร้าง community ของที่มีแต่ PM ขึ้นมา เพราะว่าแบบเราก็เห็นพวกดีไซเนอร์หรือว่าเห็น developer อะไร มาเยอะแล้ว แต่วันนี้เราก็มายืนอยู่ตรงนี้ตั้งหลายสิบกว่าชีวิต PM Corner ไม่ใช่ของใครนะ PM Corner เป็นของทุกๆคน
คิดว่าทุกๆคนน่าจะมี เหตุผลในการเข้าร่วมอ่ะแตกต่างกันออกไป แต่อย่างหนึ่งที่ค่อนข้างมั่นใจอย่างน้อยก็สำหรับตัวเราเนาะอย่างน้อยสำหรับเหตุผลเราคือเราเข้ามาแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า community เนี้ยภายใน1ปีที่ผ่านมามันตอบโจทย์ได้ค่อนข้างดี แล้วก็มองว่ามันเป็นเทรนด์ที่ ดีขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำแล้ว สาเหตุเนี่ยมันไม่ใช่มาแค่จาก core team เพราะทุก output ที่มันออกมาจากทาง PM Corner มันมาจากทุกๆคน ทุกๆคนเป็นคน contribute ให้กับ community นี้ ถ้าสมมติว่ามีใครอยากจะมาช่วยงานอะไรก็สามารถมาบอกเราได้ยังต้องการคนอีกเยอะ
เออดีใจอะ <laughs> เหมือนเห็นว่าคนได้ทำสิ่งที่ตัวเองสนใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยดีใจมากๆที่แบบว่า ทั้ง panel แล้วก็งาน Mingle แล้วก็ Online event ส้มกับพี่อบแค่แบบ guideline supervise นิดๆหน่อยๆ นอกนั้นทุกคนคือแบบเออสามารถทำได้แบบเต็ม capacity ของตัวเองเลยแล้วคิดว่า milestone ข้างหน้าก็คือว่าถ้าใครมีไอเดียหรืออยากทำอะไร เข้ามาได้เลย ใครอยากไลฟ์อยากเล่าหนังสืออยากอะไรแล้วทักมาขอเพจ PM Corner ได้เลยบอกว่าเดี๋ยวเราพาไลฟ์ให้ StreamYard แบบกระจายทุกช่องทางเลย YouTube LinkedIn Facebook มาบอกเลย
จะมีคำถามตลอดเวลาว่าช่วงแรกๆเนาะพี่โอบหนูว่าไม่ได้ทำสาย product เลย หนูเข้ามาจอยหนูแค่อยากจะมาเรียนรู้ แล้วหนูก็ไม่รู้จะ contribute อะไร ไม่กล้าทำไม่กล้า volunteer แต่คือเข้ามาถามแล้วนะหนูสนใจ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะมากเลยค่ะคำตอบเดียวที่พวกเราพูดอย่างเดียวก็คือ ในเมื่อคุณเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้แล้วเราเปิดโอกาสได้ขนาดเนี้ย ขอให้ใช้โอกาสนั้นจ้ะแล้วก็อีกคนก็จะมาบอกว่ารู้สึกขอบคุณมาก ๆ ที่ community นี้เป็นพื้นที่ให้เขาได้เติบโต เติบโตที่คือไม่ใช่ว่าเติบโตหน้าที่การงาน เราไม่ได้ช่วยให้คุณถูกโปรโมท <laughs> อะไรขนาดนั้นเนาะแต่เขาเติบโต as a person อะเออเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขามาทำงานกับคนที่แปลกหน้าที่คนละบริษัท หรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็เอาวิธีการทำงานเนี้ยไปปรับใช้กับชีวิตของเขาได้เยอะมากๆ ได้ mindset ได้เรียนรู้จากคนทั่วๆไป คือพื้นที่นี้มันดีมากๆ community คือ product ชิ้นหนึ่งของพวกเราทุกคนเลยค่ะ แล้วเราก็เริ่มจากการแบบ research ว่าแบบเฮ้ย community ต้องการอะไรอ่ะ เราจะทำอะไรได้บ้างทุกอย่างคือทดลองทำ reflect ตลอดเวลา เราทำงาน community เหมือนทำงาน product เลย product management จริงๆ แล้วก็มาถึงจุดนี้ได้ ไม่ใช่แค่core team 7 คนหรือ 6 คนนี้เลยเนาะ volunteer ค่ะ ขอบคุณทุกๆ effort แล้วกันงาน product ไม่ใช่งานชิลอะทุกคน แต่ก็ยังอุตส่าห์มา contribute community เล็กๆ ของเรานะคะ ก็ appreciate มาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็หวังว่าอนาคตถัดไป ทุกคนจะรู้สึกได้ว่า PM Corner เป็นพื้นที่ของทุกๆ คนจริง ๆ ขอให้เข้ามาเถอะค่ะ ถึงเป็นคนนอกวงการ เราเจอคนนอกวงการเข้ามาทำงานกับพวกเราเยอะมากเลยนะ แล้วเขาก็ได้ inspiration แล้วเราก็ได้ inspiration จากเขามากมายเหมือนกันในเวลาเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นมาทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็ฝาก community น่ารักน่ารักแบบนี้ spread the word ได้เลยค่ะว่านี่คือ community ของ product management ในไทย ก็อยากให้มีต่อ ๆ ไปค่ะ
PM Corner.